ลมแรงอ่ะวันนี้
ซื้อน้ำมายังเนี่ยมึงซื้อน้ำมายัง
ซื้อเรียบร้อยแล้วพี่
ของไหว้
เรียบร้อยครับ
เออ
เป๊ะทุกอย่าง
ไอ้เตี้ย มึงอย่าลืมผ้าเย็นของพี่เอกเขาด้วยเหรอ
ไฟเย็นมีพร้อม3 ผืน
3 ผืนพี่เอกเขาใช้3
เอามาเช็ดหัวพ่อ
ผืนเลยไง <laughs> จะดูพ่อมึงจะบ้าแล้ว
ซื้อมาจะสามผืนเลย
ไอ้พวกนี้
เผื่อไว้พี่เผื่อไว้
มึงเคารพเขาบ้างเคารพเขาบ้าง เขารุ่นพ่อมึงเลยนะเออ แหม
เฮ้ยทำไมลมมันเดี๋ยว
โอ้
ฝนจะตกป่ะไม่รู้
แรงขนาดนี้เนี่ย
น่านอนอ่ะ
นอนเลยดิ
ไม่ได้
นอนไปเลย
โอ้พี่วันนี้ผมนอนอิ่มแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายสำรวจกันก่อนไปจะได้นั่นไป เปิดย่าง
เฮ้ย พี่ใครวะ
อะไร
ใครเดินเข้าไปในศาลา
ใคร ใคร มึงเห็นเหรอ
เห็นมีคนเดินเข้าศาลาหน้าประตูเห็นไหม
ศาลาเหรอ
ใช่
ในศาลาเหรอ
ในศาลา
ไปดูดิไปดูดิ
จะถ่ายอยู่แล้ว ใครว่าใครเข้าไปสวน
เฮ้ยมาดิเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เนี่ยประตูเปิดอะ
มีคนเข้าไปป่ะ
มีเจ้พี่ตอน ผมออกมาประตูปิดนะ
แล้วเมื่อกี้คือมึงเห็นคนเดินเข้าไปเหรอ
ใช่
ที่แปลงแล้วหมาเห่าอีก
แวบเดินเข้าไปเลยอ่ะ
ชัวร์เปล่าตาฝาดเปล่า
ชัวร์จริงๆไปตามไม่ฝาด
มีใครไหมครับมีคนอยู่ไหม
พี่ครับขอโทษครับจะถ่ายแล้วครับ มีใครอยู่ไหมครับพี่
มึงเห็น เป็นยังไง
ฮะ
คนหรือพระหรืออะไร
เป็นคน เดินแวบเข้าไปเลยผมเห็นแบบหลังไวๆ
โคตรเงียบเลยนะ
ตอนแรกเราจะถ่าย สำรวจกันก่อนนะครับเพราะว่าก็นั่งยืนคุยกันปกตินะครับปรากฏว่าเจ้าเอเห็นคนเดินมาเดี๋ยว ดีเหมือนกันให้เห็นเบื้องหลังไว้เลยนะครับว่า เรามาสำรวจจริงๆก่อนนะครับก่อนที่จะถ่ายทำสัปเหร่อเจอผี อะไรคนลุก งั้นไปดูด้วยกันว่ามีคนเข้ามาจริงหรือเปล่า
พี่ ขนลุกเลย ดูดิ
มึงหันหน้ามาเนี่ยหันหน้ามาอย่าทำนะ
โอ้โห เฮ้ยลุกเยอะนะเนี่ย
ไปเยอะนะ นี่มึงไปเยอะเลยนะเตี้ย มึงไปเยอะจริงๆเนี่ย
พี่ตำรวจผี
หัวมึงน่าสนใจกว่าตอนเนี้ย
อุ้ยตอนเนี้ยกูไม่สนใจคนวิ่งกูสนใจผมเลยนะ
เอาไปไปไปอย่าเสียเวลาไอ้ห่าเผื่อมีคนเข้ามา เรา มึงชัวร์นะตาไม่ฝาดนะ
ชัวร์พี่ตาไม่ฝาด
เออ เพราะ
ไม่งั้นประตูจะเปิดได้ไงพี่
ศาลานี้ตอนแรกเราก็เข้ามาให้เจ้านี่เขามาเปิดเพื่อปลดล็อกกุญแจเขาก็ปิดดีนะครับแล้วเมื่อกี้นี้เห็นเหมือนมีคนเนี่ย เข้ามาในศาลานี้แล้วประตูดันเปิดไว้ด้วยนะครับเลยแปลกใจ เดี๋ยวกูจะเดินเข้าตรงนี้ ไอ้จอย มึงดักกล้องฝั่งนู้น มึงคอยส่องอย่างเงี้ยมึงยืนตรงเนี้ยมึงคอยส่องเงี้ย
เออ
เพื่อให้รู้ว่าไม่มีคนเอามึงสาดกล้องไปเร็วๆ ให้ชัวร์เลยนี่นะฮะ ทั่วศาลาเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะอ้อมได้แบบนี้นะเนี่ย
ดูดิขนลุกเลยเนี่ย
มันจะอ้อมได้แบบนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเดินไปนี่
จากข้างนู้นจากข้างนู้น
เฮ้ย เราเอาให้ชัวร์เว้ย แปลกว่ะ มึงเห็นเป็นยังไงเป็นพระหรือเป็นอะไร
ไม่ใช่เป็นพระพี่ไม่ใช่เป็นคนเนี่ยแหละ
เห็นเป็นคนเลยเหรอ มันแปลก
เดินเข้ามาเปิดประตูอ่ะ เปิดประตูแล้วแวบเข้ามาเห็นหลังไวๆเลย
เข้ามาจอยเข้ามา
เนี่ยเขามาอยู่ในท่ออ่ะ
ไม่มีหรอกมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ไม่มีคนนะเออแปลกมึงตาฝาดมึงตาฝาด
เออ มันก็เข้าได้แต่
มึงตาฝาดมึงตาฝาดอย่ามั่วอย่าไม่เอาอย่าไม่ทันไรมึงจะมาหลอกมาหลอนกูแล้วไอ้นี่
ไม่ใช่หลอกจริงๆพี่
ไม่เอา
ผมพูดตรงๆเลย
ที่นี่มี ร่างฝากเอาไว้นะครับ จะพูดว่าไร้ญาติก็ได้นะครับเพราะว่าถึงเขาจะมีญาติแต่ว่าไม่สามารถติดต่อญาติได้แล้วนะครับก็เลยเป็นเนี่ยฮะ อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีอภินิหารปาฏิหาริย์ปรากฏการณ์อะไรหลายอย่างมาก เฮ้ย
นะ
ตามคำเรื่องเล่าที่เขาบอกว่ามีคนอยู่ในศาลานี่คือ
อ่า
อ้าวเออว่ะ
ได้ยินเสียงไหม
เฮ้ย นี่แปลกเว้ย เอาให้ดูนะครับว่ามีจริงๆนะแต่ผมให้ดูแป๊บเดียวนิดเดียวนะ ให้ดูนิดเดียวนะ จอยมานี่มา
พี่เปิ้ล
ไอ้ ไม่ต้องรอไอ้ห่า คนกำลังจะเปิดมึงนี่มันไอ้เวน เนี่ยเป็น นะให้ดูเนอะมันมีกระดูกมีอะไรอยู่อ่ะพอไม่ ของจริงนะครับเพราะว่า
เฮ้ยขนลุกเลยว่ะ
เฮ้ยคือเขาฝากเอาไว้เสร็จแล้วบอกว่ามีเรื่องเหตุการณ์ว่ามีคนอยู่มึงเสือกมาเห็นคนเดินเข้ามา แล้วพอกูเล่าเรื่องราวว่าเฮ้ยเนี่ยเขามีฝากไว้ตอนแรกกูลืมไปเลยนะเนี่ย แล้วพอบอกว่ามีเรื่องราวของเฮ้ยคน เฮ้ยกูขนลุกเลยเหมือนกันว่ะ
จริงพี่
โอ้ยบ้าชิบเป่งเลย
โคตรเสียวเลยข้างบนเนี่ย
รอดไปวันนี้ไม่ได้ทำในศาลา
มึงนี่แหละเดี๋ยวกูให้มึงทำแน่นอน มึงไม่มีทางรอดเงื้อมมือกูได้ อ่ะดูนะครับศาลาที่นี่เป็นศาลาเดียวกันที่วันนั้นเกิดเหตุการณ์พัดลมติดนะฮะของพี่เอนะ
เนี่ยไม่มี
ตัวนี้แหละ
มันเป็นไปไม่ได้เลย
อ๋อนี่เนี่ยมันต้องมีการดึงอ่ะเห็นไหม ต้องมีการดึงพัดลมถึงจะติดนะฮะ แต่วันนั้นมันติดเองใช่ไหม
ติดเองใช่
ติดเองพี่
แปลกเว้ย
แล้วติดแค่ตัวเดียวด้วย
เพราะว่านี่คัทเอาท์เนี่ยมันเปิดนะเนี่ยนะ
ถ้าเปิดคัทเอาท์มันต้องเปิดทุกตัว
แล้วมันต้องเห็นว่ามีคนมาเปิดตรงนี้ถูกไหม
ใช่ แล้วเสียงมันดังแรงด้วย
มันแปลก
ถ้าเกิดสับคัทเอาท์ขึ้น
ก็ดีฮะคือศาลาที่นี่เรามากี่ครั้งเราก็ได้เจอเหตุการณ์อะไรประหลาดๆหลากหลายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฝากติดตามในช่อง
เนี่ย
YouTube นี้ด้วยนะครับเอาไว้ดูเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับให้เราได้เห็นสถานที่ก่อนที่เราจะมาถ่ายทำกันจริงนะครับคืออย่างน้อยวันนี้หายคาใจครับว่าไม่มีคนเข้ามาเพราะตอนแรกกะว่าจะเดินมาสำรวจมาแนะนำสถานที่อะไรกันไปปรากฏว่าเจ้าเอเห็นก่อน
เห็นก่อน
ก็เลยวิ่งเข้ามาเลยยังไม่ทันได้ไม่รู้เปิดทันหรือเปล่าตอนที่เราวิ่งเข้ามา
เปิดพี่แต่ไม่เห็นพี่ มันไกลอ่ะ
เหรอ
พี่เอเห็นเป็นชุดอะไร
เห็นเสื้อดำแล้วก็แวบเข้ามาเลยแล้วก็แบบเหมือน
คือเห็นเดินเข้าในศาลาเนี่ยเหรอ
ใช่เหมือนแบบพอเปิดประตูอ่ะแล้วก็หลังไวๆเข้ามาแต่ประตูง้างอ่ะ เห็นประตูก่อนใช่
ประตูเปิดอ้าไว้ ก็ดีเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเนาะเดี๋ยวเอจะได้รู้ว่าคน
ใคร ผมอยู่ตรงข้างนอก
ไม่มึงเลือกไม่ได้
งั้นข้ารอดแล้วเว้ย
มึงก็เลือกไม่ได้
ไปละเดี๋ยวโดนด้วยกู
โอเคแค่นี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับฝากติดตามช่อง YouTube นี้ด้วยฝากสับตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิว ไป แปลก